กับสวัสดีครับกับสวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่านครับ พบเจอกัน เสาร์ของวันจันทร์วันที่ 10 ครับมื้อนี้ บรรยากาศนะครับทางทิศตะวันออกก็คงจะมีแสงแดดอยู่นะครับมื้อนี้คิดว่า นะครับ ภาพบรรยากาศช่วงเสาร์ นะครับ มาพบมาเจอกันเสาร์นี้นะครับมีตัวเลขแนวทางมาฝากคือเก่าเหมือนเดิม นะครับเสาร์ของวันจันทร์ ที่ 10นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับหลังจากพายุออกไปเมื่อวานนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับก็เริ่มเกี่ยวเข่า อันนี้จะเป็นของน้องไส้นะครับเนี่ยเป็นเกี่ยวเมื่อคืนนี้ คงแล้วเสร็จประมาณอยู่สัก 2-3 ทุ่ม รถเกี่ยวนะครับนั่นก็เป็น ของญาติๆกันแล้วก็หลายๆท่านนะครับ ที่เพิ่นมาตากอยู่นี่ นะครับ นี่เพิ่นยังบ่มาสะของน้องอันนี้นะครับ แอดวิไลกับรถ นัดมือนี้นะครับนัดมือนี้วันที่ 10ว่าช่วงเช้านะครับ แอดวิไลก็เลย ก่อนจะไปทำภารกิจเกี่ยวเขาเกี่ยวปลา อาจจะเอาตัวเลขแนวทางมาฝาก FC ทางช่องกัน ครับในคลิปนี้จะเป็นซองล่างจากอุบลนะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับซองล่างจากอุบล นะครับ มาเบิ่งแม่บ้านเป็นเฮ็ดหยังเนี่ย มาตะกีดอย่างเพิ่น นำตะเสาเลย นะครับ เฮ็ดหยังล่ะ เพิ่นเสียหญ้าเพิ่นสิปลูกผักนะครับแม่บ้าน แม่บ้านจะปลูกผักก็เลยเสียหญ้า บ่หนาวบ่
โอ้หนาวในห้อนกระดอกกระเดี่ย
ฮะ ฮ้อน
ตะพ่อนั่นล่ะ
ฮ้อน โอ้
เนี่ยหัวก็สีหนึ่งบ่หนาว
บ่ โอ้เพิ่นว่าเพิ่นบ่หนาวเพิ่นฮ้อนเพิ่นว่า อากาศบ่ทันได้ตื่นบ่อากาศ อากาเอ้ย ลุกมาหาเกียร์ไก่แม่ เพิ่นนอนบ้านผู้เดียวนะครับน้องออสการ์ ช่วงนี้พอเพิ่นก็หยุด2 วันพายุเข้ากลับไป เอาเขาแล้วนะครับ หลังจากหยุด2 มือนะครับ พายุเข้าพากันเอารถพ่วงมาจอดไว้หน้าบ้านนะครับ พอออดกานะครับบ่าวคุง ตอนนี้ออกไปทำงานแล้ว ครับ มาเบิ่งกันตัวเลขแนวทางที่แอดวิไลจะนำเสนอก็คือ จะเป็นซองล่างจากอุบลนะครับได้มาแล้ว จาก FC ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้นะครับ ครับซองล่างจากอุบล เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนนะครับใส่เวลาบดลนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลก็จะโทรไปหารถเกี่ยวเขานะครับ ว่าจะมาช่วงเวลาใดนะครับ ซองล่างจากอุบลนะครับ งวดนี้นะครับมีอยู่4คู่คือเก่าเหมือนเดิม4คู่นะครับ16 พฤศจิกายน68ครับ4คู่นะครับ เริ่มจากนะครับ คู่แรกเลยนะครับ3 4 3 6ต่อไปครับ6 0สุดท้ายครับคือ8 0ติด3จะมี3เป็นหลัก10นะครับจะมี3 4 3 6นี่คือสำหรับติด3นะครับ3เป็นหลัก10 4กับ6เป็นหลักหน่วย แล้วก็ติด0นะครับ6เป็นหลัก10 8เป็นหลัก10 0เป็นหลักหน่วย ก็คือ3 4 3 6 6 0 8 0มี4คู่ ย้ำว่าเป็นล่างนะครับ ซองล่างจากอุบล เป็นล่างเบิ่งให้ดี ครับมื้อนี้แอดวิไลลงให้นะครับเสาร์ของวันที่10นะครับ ลงให้วันที่10นะครับ68นะครับลงให้วันที่10เสาร์วันที่10นะครับ ซองล่างจากอุบล นะครับ แคปหน้าจอกันเลยนะครับ บ่ท่านได้เกี่ยวหรอพ่อ รถนัดมื้อนี้ล่ะสิได้เกี่ยวบ่ ไอ้ของพ่อบักเสียตัวนั้น ครับยังบ่ทันได้เกี่ยวรถนัดมื้อนี้ล่ะ เอาครับจะมีอยู่4คู่นะครับ4คู่คือ34ครับ36 60 80นี่คือซองล่างจากอุบลนะครับฝากแชร์ไปนะครับ FC ฝากแชร์ไป นะครับ กับเสาร์ของวันจันทร์ที่10ครับมื้อนี้ เอาภาพบรรยากาศ ช่วงเสาร์มาให้เบิ่งนำเอาตัวเลขแนวทางมาฝากนำนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางครับถือว่ามื้อนี้เป็นวันที่10แล้ว ใกล้จะเข้าสู่โค้งสุดท้ายกันนะครับเดี๋ยวเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับงวดนี้คิดว่า ได้ติดตามกันหลายสำนักนะครับได้ติดตามกันหลายสำนักแน่นอนเพราะว่า เจ้าของตัวเลขแนวทางก็เริ่มทยอยส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับเพราะว่างแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เช้านี้จากลากันไปกับซองล่างจากอุบลเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นของสำนักใดแอดวิไลจะอัปเดตให้เบิ่งเจอกันคลิปหน้าสวัสดี